แม่คะ หนูอยากได้บาร์บี้ ใช่ แล้วก็ตุ๊กตายูนิคอร์นด้วย ไม่แพงหรอกค่ะ โอนมาให้หนูสามแสนก็พอ <laughs> ขอบคุณนะคะคุณแม่
Three, two, one。嗯嘛啦啊啦，嗯嘛哒啊哒，嗯嘛啊哼，我的心哦，嗯嘛。
มีแต่คนดู ไม่มีคนกดหัวใจให้เลย โอ้เดี๋ยวจะดีเลยนะ Bebas bayar. Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.
Three, two, one。嗯嘛啦啊啦，嗯嘛哒啊哒，嗯嘛啊哼，我的心哦，嗯嘛。
ใช้น้ำหอมจากปารีสดับกลิ่น
ฉันหอมจากปารีส
อ่า
ฝรั่งเศสเลย
yes sir
ยี่ห้ออะไรฮะ
จิบรอด
ฮะ
จิบรอด
อะไรนะ
จิบรอด
ช้าช้าชัดชัดๆ
ทิพรสทุย
คุณแม่ กลัวโรคควยบิดไหมคะ
โรคอะไรนะ
โรคควยบิดไหมคะ
<laughs> โรคอะไรนะ
โรค